การแถลง การเตรียมความพร้อมการรับมือกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับก็เท่าที่ทราบแล้วก็จะมีการประกาศเชิญชวนให้มีการชุมนุม บริเวณแนวรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับส่วนสถานที่ที่จะมีการชุมนุมจริงๆนั้นในช่วงเวลา ห้าโมงเย็นก็คงจะมีการประกาศให้ทราบจากทางกลุ่มแกนนำผู้ชุมนุมในโอกาสต่อไปนะครับอันดับแรกเลยจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านพลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยท่านได้กรุณากล่าวภาพรวมการ เตรียมการในการ รับมือกับการชุมนุมในวันนี้นะครับหลังจากแล้วก็จะเป็นทางท่านพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกนะครับได้มากล่าวสรุปในเรื่องของการบริหารด้านการจัดการจราจรที่จะเกิดขึ้นภายในช่วงเย็นครับ
สำหรับในวันนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาลก็มีข้อมูลข่าวสารแจ้งให้พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับกรณีที่กลุ่มธรรมศาสตร์ แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม นะครับประกาศผ่านสื่อต่างๆที่มีการนัดหมายกันในวันนี้เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับตามแนวรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับส่วนจะเป็นสถานีไหนอย่างไรนะครับในช่วงบ่ายนี้ นะครับคงจะมีการแจ้งให้ ทราบอีกครั้งหนึ่ง นะครับอย่างไรก็ตามนะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลขอเรียนให้ทราบว่านะครับในขณะนี้กรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ประกาศห้ามชุมนุมตามพรกฉุกเฉิน และประกาศของหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินฉบับที่ห้าตรงวันที่ห้ามีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสี่พื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานคร นะครับห้ามจัดกิจกรรมที่มีลักษณะมั่วสุม อันอาจจะก่อให้เกิดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของเชื้อโรค นะครับถ้ามีการชุมนุม นะครับก็จะคงจะเป็นความผิดตามพรกฉุกเฉินมาตราเก้านะครับและประกาศฉบับที่ห้า และจะเป็นความผิดตามพรบควบคุมโรคอีกส่วนหนึ่งด้วย นะครับ สำหรับผู้ที่มีการโพสต์เชิญชวนนะครับส่งต่อกระจายต่อหรือเชิญชวนชักชวนด้วยประการหนึ่งประการใด นะครับตลอดจนผู้เข้าร่วมชุมนุม นะครับมีผู้เข้าร่วมรวมการรวมตัว เหล่านี้ถือว่าเป็นผู้ร่วมกระทำผิดทั้งหมด นะครับและท่านอาจจะได้รับโทษตามกฎหมาย นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับก็ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจขอยืนยันว่านะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราทุกนายปฏิบัติหน้าที่ มีหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ
กรณีที่ท่านรองปิยะได้แจ้งให้ทราบแล้วจากข้อมูลด้านการข่าว กลุ่มผู้ชุมนุมจะทำการชุมนุมรวมตัวกันโดยนัด ที่แนว บี ที เอส เป็นหลักแล้วก็จะเริ่มทำการชุมนุมในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานั้น ในส่วนของงานด้านการจราจรก็ขออนุญาตเรียนประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชน ในประการแรกครับ ณ ขณะนี้การบริหารจัดการจราจรทั้งกรุงเทพมหานคร เราไม่มีการปิดการจราจรนะครับ ตามหลักการเราจะไม่มีการปิดการจราจร จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้อง ประชาชนที่เดินทางในทุกเส้นทาง ในประการที่สองครับก็คงเรียนประชาสัมพันธ์พี่น้องกับประชาชนว่า ก่อน สิบสามนาฬิกาซึ่งมีการรวมตัวกันที่แนว บี ที เอส ก็ขอให้พี่น้องประชาชนนั้นวางแผนในการเดินทาง ก็ถ้าไม่จำเป็นนั้นก็หลีกเลี่ยงแนวเส้นทางของ บี ที เอส โดยเฉพาะจากหลักหลักๆก็จะเป็นแนวของสุขุมวิท แนวของถนนพหลโยธิน นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางหลักๆในส่วนของ บี ที เอส เป็นหลัก ในประการที่สามครับสำหรับเกี่ยวเรื่องช่องทางกรณีที่ ในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมว่าเมื่อรวมตัวกันแนว บี ที เอส แล้ว แล้วจะไปรวมตัวกันที่จุดใด ก็ขอให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ติดตามข้อมูลข่าวสาร ในส่วนของงานด้านการจราจรนั้นก็จะมีช่องทาง เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้สอบถามข้อมูลที่เป็นปัจจุบันมากที่สุด ช่องทางแรกก็ทางโทรศัพท์นั้นเบอร์ หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด ก็จะตอบข้อซักถามให้กับพี่น้องประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่องทางที่สองก็จะเป็นที่เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ traffic police dot go dot th นะครับ ก็จะอัปเดตข้อมูลนะครับ ช่องทางที่สามก็จะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชัน mHelpMe นะครับ และช่องทางที่สี่นั้นก็เข้าไปที่ ไลน์ at police traffic news นะครับ ไลน์ at police traffic news เราก็จะพยายามอัปเดตข้อมูลให้กับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะได้ทราบว่าณขณะนี้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นรวมตัวกันจุดใด แล้วกระทบเส้นทางใดบ้าง แล้วเส้นทางใดที่เป็นเส้นทางแนะนำให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อหลีกเลี่ยง ไม่ให้ได้รับผลกระทบจากปัญหาการจราจรจากการชุมนุม
ก็จริงๆแล้ว ก็ต้องดูพื้นที่นะครับพื้นที่ที่มีการชุมนุมว่าลักษณะกายภาพของพื้นที่เป็นอย่างไร นะครับถ้าเป็นพื้นที่ที่เราสามารถควบคุมได้ก็คงไม่น่ามีปัญหาอะไร นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านได้สั่งกำชับนะครับผู้บังคับการทุกพื้นที่นะครับที่มีรถไฟฟ้าผ่านนะครับให้เฝ้าระวังแล้วก็เตรียมแผนเตรียมมาตรการ รองรับเรียบร้อยครับ